สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เข้าหมวดปกตินะคะ ทำงานเหมือนเดิมค่ะ ในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเด้อค่ะเด้อ ครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกของเฮาตั้งอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะมุเจ้าค่ะ อยู่ฝั่งเยตบอยค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ห่างออกจากเยตบอยมาประมาณ 20 กิโลค่ะมุเจ้าค่ะ แต่ถ้าเขียนชื่อร้านของเรา Nion's Thai Takeaway อีโกรโบมันสิพามุเจ้าดิ่งดิ่งมาฮอดเลยค่ะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้เชิญแวะมาชิมมาลองรสชาติของอาหารของเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาในเมนูแกงหน่อไม้นะคะ แกงกะทิราดข้าวในอากาศที่แสนจะหนาวหนาวค่ะมุเจ้าค่ะ หิมะไม่ตกแล้วนะคะ แต่ว่ายังความเหน็บหนาวไว้คือเก่าค่ะ อยู่ในช่วงที่กำลังเป็นน้ำแข็งนะแม่ค่ะ จะลื่นจะไหลกันแบบน้ำแข็งนะ เข้าใจเลยค่ะว่าน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ลุยผุนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยเนาะค่ะเนาะ แกงกะทิหน่อไม้ของเรานะคะ แล้วก็ช้อนไปไหนไม่รู้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ช้อนของเราจะมีสองอย่างนะ อันนี้ช้อนปลายแหลม อันนี้ช้อนปลายกลม อันนี้เอาไว้ถ้าซิมนะคะ แล้วอันนี้ช้อนปลายแหลมเอาไว้ตักพริกแกงค่ะ เพราะว่าทำมันสิ เฮาเคยใส่เคยกะมาในปริมาณช้อนปลายแหลมน่ะแม่ค่ะ มันสิเลยสิทำให้อาหารของเฮานี่รสชาติเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เราทำนะคะ อุ้ย พูดมากหม้อไหม้ค่ะ พูดมากหม้อก็จะไหม้ๆนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันไปวอร์มหม้อสักหน่อยสิ ไม่ได้มาในเมนูแกงหน่อไม้นี่หลายวันแล้วนะคะ เพื่อนๆสิคิดฮอดบ่เนาะเมนูแกงหน่อไม้นี่เนาะ เปิดน้ำมันสักนิดนึงค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ บางคนอาจจะถามว่าน้ำมันไม่ร้อนทำไมใส่นู่นใส่นี่ลงไป ร้อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ร้อนค่ะ รับรองเลยค่ะ เฮาก็เคี่ยวกับเกาแบบนี้แหละนะคะ การทำอาหารแต่ละที่แต่ละทางคนละสไตล์คนละแบบคนละอย่างด้วยนะคะเนาะ ขอปิดไฟแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาเอาไก่ใส่สักนิดนึงค่ะ ใส่ไปหมดเลย บางคนเขาก็ใช้เป็นไก่สุกในการประกอบอาหารนะคะ แต่ทางร้านเรานะเราจะใช้เนื้อสดทุกอย่างเลยค่ะ เราจะมีแค่เมนูเป็ดนะคะ ที่เป็นอาหารที่สุกแล้ว เพราะว่าแอนใช้เป็นเป็ดอบน้ำผึ้งค่ะ แอนบ่ได้ใส่เป็นเนื้อเป็ดสดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปนะคะ อุ้ย เหี่ยหกกระจุยกระจายนะคะ มีเพื่อนคนนึงถามแอนว่า แอนทำกับข้าวแอนได้ไปเรียนกุ๊กไหม แอนไปเรียนนะคะ กุ๊กที่ร้านของเราทุกคนแอนส่งให้ไปเรียนหมดนะ แต่ทุกคนก็จบมาในโรงเรียนที่ไม่เหมือนกันนะคะ น้องสาวแอนน่ะ คู่แฝดแอนน่ะจะจบของโรงเรียนอาจารย์ดังเลยนะคะ แล้วน้องสาวแอนน่ะก็เรียนอยู่ที่อุดรค่ะ คนที่เป็นกุ๊กให้เราอยู่ประจำ ส่วนตัวแอนเรียนอยู่ที่กุมภาวาปีนะคะเนาะ ส่วนร้านใดนี่บ่บอกอะค่ะ เพิ่นบ่ให้รีวิวนะคะเนาะ <laughs> เพิ่นบ่ให้ค่ารีวิวเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่หมู่เจ้ามักร้านใดก็ไปโลด <laughs> ว่าไปติ แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใส่ด้วยค่ะเนาะ เพราะว่าเราไปเข้าโรงเรียนน่ะ เขาไม่ได้สอนให้เราประยุกต์แบบนี้นะคะ แต่การที่เราเอามาประยุกต์เฮ็ดนี่ อันนี้ ตรงนี้ล้วนๆนะคะ แล้วแต่ใครจะมาปรับ แล้วแต่ใครจะมาเปลี่ยนแบบไหนน่ะ ให้มันถูกกับปากที่เขากินนะคะมุเจ้า ก็ไม่ว่ากันไปนะคะ แล้วการที่เอามาปรับเปลี่ยนสูตรที่นี่นะ แอนจะเป็นคนคิดเรื่องเมนูเรื่องรสชาติ แล้วก็เรื่องปรุงทุกอย่าง แล้วน้องก็จะมาเริ่มทำแล้วก็ดัดแปลงว่ามันจะสวยไหม มันจะถูกปากกันไหม ในเวลา 12 ปีที่เราช่วยกันนะคะ แต่ตอนนี้น่ะ มันลงตัวหมดแล้วค่ะ สามารถปรุงได้รสชาติเดิม สามารถทำอาหารได้รสชาติเดิม อย่างผัดนี่ น้ำมันหอยนี่เราก็ไม่ได้ใช้น้ำซอสที่ปรุงไว้นะคะ เราปรุงสดๆเลยค่ะ ด้วยความเคยชินแล้วก็ด้วยความเงิน เขาเอิ้นนี่ยังล่ะ มันลงโตนะแม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ แอนเข้าใจ โมเมนต์ใหม่ๆของคนที่จะเริ่มเปิดร้านใหม่ๆ มันเหมือนกับคิดยากไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราจะไปถามแฟนเราว่า เออ อันนี้มันออกมารสชาติยังไง เขาก็บ่แม่นรสชาติปากคนไทยนะแม่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็เอาเขาเป็นหลักคือกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นฝรั่งที่นี่ เขารู้ว่าคนแถบเขาน่ะกินอะไร กินผักอะไรจั่งซี้แหมค่ะ กินรสชาติแบบไหนอะไรนู่นนี่นั่นจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนๆเริ่มต้นนี่ แอนก็เอาปากแฟนแอนนั่นแหละเป็นหลัก แล้วก็ถามเขาว่า เออ โอเคไหม นู่นนี่นั่นจั่งซี้ค่ะ อุ้ย น้องสาวแอนน่ะ ที่ไม่ใช่คู่แฝดแอน ที่น้องสาวที่เป็นกุ๊กให้แอนประจำในตอนนี้น่ะ เมื่อก่อนที่เขาเอามา เขามา 10 ปีคืนหลังน่ะ 12 ปีคืนหลังน่ะ เขาไม่ได้ชอบการทำกับข้าวเลยนะคะ เพราะว่าเขาจบการไฟฟ้ามาค่ะ เขาจบพวกนี่มาน่ะ แล้วกว่าเขาจะมาเป็นกุ๊กทางร้านเราได้นี่ เขาต้องใช้เวลาแล้วก็ตั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้ความอดทนมาก น้องสาวแอนน่ะ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพูดเรื่องตลกให้ฟัง มีคนที่จะมาซื้อตัวทั้งแอนทั้งน้องน่ะ ไปทำงานให้เขาที่ในเมืองน่ะ มีมาหลายเจ้าเลยนะคะ เขาไม่รู้ว่าเราน่ะเป็นเจ้าของร้านเองไง เขาก็เลยว่าเขาสิมาให้เงินเดือนเท่านี้เท่านี้ เธอสนใจไปไหม <laughs> นู่นนี่ นู่นนี่นั่น แบบนี้ก็มีมานะคะ อุ้ย หลายอย่างหลายแนวค่ะ อ้าว ใส่ปรุงรสลงไปหน่อยสิ ก่อนที่เราจะลืมนะคะ อันนี้น้ำมัน เอ้ย น้ำมันหอยว่าซั่น อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะไม่ใส่อะไรนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ นี่ แล้วก็น้ำตาลใส่ลงไป ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผัดของเรานี่ก็เริ่มจะโอเคแล้วนะคะ ผักสุดท้ายนะคะคือพูยูเลิกเลยค่ะ หรือต้นหอมหั่นกระเทียมหั่นก็ว่ากันไปนะคะ นี่ค่ะ ผักผัดพอผักสีเขียวยุบ ปิดไฟเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วแอนจะเอาหน่อไม้มาใส่นะคะ อย่าลืมนะคะ แกงหน่อไม้นี่ต้องล้างทำความสะอาดหน่อไม้ให้หายเหม็นขิว แล้วก็แช่ด้วยน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ แช่ด้วยน้ำเย็นจัด สิเฮาสิได้หน่อไม้ที่กรอบค่ะ แล้วก็อร่อยไม่เหม็นขิวด้วยเนาะค่ะเนาะ ยิ่งเอาไปแกงเมนูแกงสับปะรดนะ ในแกงสับปะรดแอนน่ะ มีหน่อไม้ด้วยเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ <laughs> เห็นไหม เราดัดแปลงนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้นี่ เราจะใส่มากใส่น้อยตามใจเราเลยนะคะ แอนรู้สึกว่าน้อยอยู่ เดี๋ยวเราเพิ่มค่ะ ช่วงนี้จงคิดว่าคุณจะทำยังไงให้สีอาหารคุณสวยแล้วก็น่าทาน ตอนนี้คือคุณเป็นผู้คุมค่ะ <laughs> คุณเป็นผู้คุม คุณสามารถใส่ตามใจชอบของคุณได้เลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมใส่ใจลงไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเทค่ะ เราจะมาต่อด้วยผัดเนื้อน้ำมันหอยนะคะ เป็นไงล่ะหม้อนี้ โอเคแล้วละสิ เรามาต่อด้วยกะหล่ำนะ โอ๊ะ เป็นอะไรยังไม่ตื่นเหรอ แครอทค่ะ แครอท ผุ่นไปหอดกะหล่ำผุ่นค่ะ <laughs> โอ้ย ลางเทียบางครั้งก็เหนื่อยกับตัวเองนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทำอาหาร ทำครัวอย่าไปซีเรียสนะคะ ถ้าเฮาซีเรียสอาหารเฮาสิบ่อร่อยค่ะ ต้องพูดบ่อยๆ เหมือนสาวอุดรเหรอ จะว่าอีกนะ บอค่ะ บอ เบาๆ บ่อยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเนื้อของเราใส่ลงไปนะคะ จากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะ แกงกะทิหน่อไม้นี่ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ฝรั่งชอบมากนะคะ หมู่เจ้าคะ เขาบอกว่าหน่อไม้เราน่ะ อร่อย เขาบอกว่าจั่งซี้ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยแอนใช้เป็นหน่อไม้เส้นนะคะ ส่วน โอ้ย โอ้ย ผิดหม้อ อุ้ย โอ้ย เกือบค่ะ เกือบย่างบ่ทันหมู่เจ้า เพราะว่ารู้ไหม ในใจน่ะคิดว่าจะเอาตัวนี้มาเทค่ะ โอ้ย แอนเอ้ย แอน เฮ้อ เทไปใส่มันแล้วๆ ค่ะ เป็นยังไงคะ สีสัน ถ้าเราใส่แอคตูลงไปหรือถั่วลันเตาลงไป คือเราปิดไฟเลยเด้อค่ะเด้อ คนให้เขายุบโตนิดนึงค่ะ ชิม ปิดไฟแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเฮาซิมเบิ่งว่าบ่ค่อยนัว แอนก็จะใส่เพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ แค่นี้เฮาก็ได้แกงกะทิไว้ให้ลูกค้า ราดข้าวสวยร้อนๆ สุดยอดเลยค่ะ ไปเวอร์ค่ะ นี่ค่ะ ผัดเนื้อของเราก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ อาหารทุกอย่างของเราทำก็จะได้อยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดคะ สีสันยังใช้ได้เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ไปแล้วนะคะเพื่อนๆคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแชร์สาวอุดรนำแน่เด้อค่ะ เผื่อมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ